ทำไงให้ Line Manager เปิดใจที่จะ inspire ว่าฉันอยากจะเป็น leader ที่ดีขึ้น be a better boss นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการ เป็นหัวหน้าในการคุมคน เรื่องคนเป็น accountability ของเขา เมื่อไหร่ที่ สร้าง awareness ให้เขาเห็นว่า ถ้าเขาทำเองครับ วันหนึ่งมันก็จะติด cap นะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าเขาสามารถที่เป็น people manager ได้ครับ เขาสามารถสอนงานคนได้นะครับ มีบารมีหรือสามารถ build trust กับคนในทีมได้ เขาก็สามารถที่จะสร้าง productivity ได้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ผมว่าทำให้เขาเห็นประโยชน์ก่อนนะครับ ผมว่าเมื่อคนเห็นตอบคำถาม
ค่ะ
why ได้เหมือนที่ Simon Sinek บอก start with why ผ่าน
อืม
how หรือกระบวนการเขาจะเริ่มมาเองนั่นผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ครับ มีทุก intervention จาก learning vendor หลายอย่างนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้คือทำไงให้
อือฮึ
line manager เปิดใจที่จะ inspire ว่าฉันอยากจะเป็น leader ที่ดีขึ้น be a better boss นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ
อืม
เป็นหัวหน้าในการคุมคน เรื่องคนเป็น accountability ของเขา ประมาณนี้ครับ
ค่ะคุณแนทมีความคิดเห็นยังไงเรื่องนี้คะ
ถ้ามองในแง่ของเราลองทุกอย่างแล้ว
อือฮึ
เราก็ต้องดูนะคะว่าสิ่งที่เราลองเนี่ยคนที่เราเลือกมาที่จะพัฒนาหรือคุยเนี่ย เขาอะไรกับเราไหมก่อน
อืม
บางครั้งเนี่ยคือมันไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย มันไม่มีสิ่งที่เป็น stakeholder หรืออะไรกับเรา แน่นอนเขาก็อาจจะไม่เห็นความสำคัญ ดังนั้นสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือสื่อสารและนั่งคุยกันไปเลยว่า agree กันไหม หรือ you disagree แต่เรา disagree แต่เราต้องทำในสิ่งที่ agree ร่วมกันหรือเปล่า เพราะว่าการที่ทำกระบวนการเหล่านี้มันไม่ใช่
ค่ะ
one size fit all แต่มันสำหรับหลายๆไซส์และ fit หลายๆอย่าง แต่จำเป็นที่จะต้องเป็นกลับไปที่เดิมนะคะ one direction one message ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วมันจะจบได้นะคะ
ค่ะ